เ่อเปนจะไรกูไม่ได้อาบน้ำเน้อหลวงมี่จังไรปายักษ์ปื้อที่ไปจงได้หยิบหมอยหลวงพีไม่เป็นจงได้เยาว์ดีๆก็นะมีหอดขาที่แข็งโอ้ยแขังใจแล้่เป็นผู้ประแสเนี่ยหลวงีเอาไหมอเอาขาออกจากหลังหนูด้วยิพีหนูนัก ้ยอย่ามาหนูต่อสุกวนไม่เอเป้าบอกค่ะมีมีมิงก็ขัดมดไหมน้องโอ้จัมปนาเอามีหอยหนอนด้วยว้ามีหอยขามบัญญีเอียงก็ไมมนครับมันหยิบเข้ามาหยิบสีหดสีดำๆนั่นเ่งโอ้ยบ่าไปเป็นาั่วมันสีมีข้ามาหยิบจะไหนมันหัวตะบิดบัางันนี้นะใช่ดีวนี้ เก็เห็นหนาจังสั่นบาดในหลวงมันยังสั่นบ่แม่นเข้ามาอี็มันยังสั่นนะหมอยู่ลวงช่วยด้วยช่วยด้วยหมอยไม่หลวงรักหลวงไม่หมอแต่ที่บอกให้บอกไม่หมอยเนาะตมยิงจัดกันหรอกขมีให้เราอย่าไปแต่เจ้าขมิ้นเราอีทเอาออ้ยิบเพคะโดนเบิดแล้วว่าต้องมาสนใจเสียดกเสียกเพคค่ะเอาหยิบมานี่เพคคะ người thì đúng gì mong thần này Có cái sang cái giò chắc thừa này phải ông gì Đó có thả thầm nè